พี่จะมาสอนเป่าเมโลเดียนค่ะ จะมี 3 เพลงด้วยกันนะคะ ที่พี่จะสอนก็คือเพลง Happy Birthday เพลงช้างก็เพลงหนูมาลีค่ะ เราจะมาเริ่มเป่าเพลง Happy Birthday กันเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทวนโน้ตอีกรอบนะคะ ลาลาทีลาเรโด โดนี่เป็นเสียง sharp นะคะ ลาลาทีลามีเร ลาลาลา ฟาเสียง sharp ค่ะ ฟาเร โดเสียง sharp ค่ะ ที ทีนี่เสียงต่ำนะคะ ซอนซอนฟาเสียง sharp ค่ะ เรมีเรนะคะ เริ่มเพลงหนูมาลีกันเลยค่ะ
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมง 45 นาที
เพลงหนูมาลีก็จบไปแล้วนะคะ เราจะมาทวนโน้ตค่ะ มี มีเลโดเลมีมีมีเลเลเลมีซอนซอน ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ มีเลโดเล มีเลโดเล เลเลเล ขอโทษค่ะ มีเลโด เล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  มีซอนซอน เดี๋ยวก่อนนะคะ คิดก่อนค่ะ มีเลโด เลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน มีเลโดเลมีมีมี เลเลมีเลโด มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน มีเลโดเลมีมีมี เลเลมีเลโด นะคะ ต่อไปเรามาต่อกันด้วยเพลงช้างดีกว่าค่ะ ขอโทษค่ะ โด ขออภัยนะคะ โดจะต้องเป็นเสียงธรรมดาเนาะ เรามาทวนโน้ตอีกรอบค่ะ ซอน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 มีเลมีซอนโด ซอนมีเลมีโดเลโดลาโดโดโดลาซอนโด โดลาโดโดโดลาซอนโด ซอนลาซอนมีเลโด มีเสียง sharp ด้วยนะคะ ตอนท่อนที่โดลาโดโดโด ลา ซอน โด ลากับซอนเป็นเสียง sharp นะคะสองท่อนเลยค่ะ เหมือนกันเลย มีเสียง sharp แค่สี่ตัวนะคะ เพราะว่า โดลาโดโดโดลาซอนโด โดลาโดโดโดลาซอนโด สองรอบก็เป็นสี่ตัวนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะ จะสอนเพิ่มเติมด้วย เสียงต่ำ เสียงปานกลาง เสียงสูงนะคะ
ชอบ
เราจะสอนตัวอักษรด้วยนะคะ
แล้วก็พ่อเล่นบอลก็ชอบ ก็เลยชอบ
ถ้าเราอยากรู้ว่าต่ำปานกลาง
เลยพ่อสอน
แล้วก็เสียงสูงนะคะ
พ่อถามว่าอยากเล่นเหมือนใครแล้วตอนนั้น
เป็นยังไงแล้วก็ดูที่
ผมดูอาร์เจนตินาอยู่
ตรงนี้เลยค่ะ
พ่อก็ให้ดู
ตรงนี้นะคะ
นักบอล แล้วก็เขาบอกให้ดูไว้แล้วก็
จะมีตัวอักษรที่
ไปทำตาม
จะไม่ค่อยเห็นนะคะ
ผมก็ มันก็เทพแล้วก็ อยากมีกันเดินเหมือน
เราจะมาลองเป่านะคะ ฟาเสียงต่ำเสียงปานกลางเสียงสูงเลยนะคะ
ทีนี้พ่อก็เลยพามาคัดที่ชลบุรี
นับตั้งแต่วันที่เขาเล่นบอลเขาก็ มีความพยายามเป็นขั้นๆ
จะแตกต่างกันนะคะ
ความตั้งใจเขาคือเขาอยากเป็นนักเตะทีมชาติ
จะไม่เหมือนกัน
อยากมีรายชื่อสักครั้งหนึ่งเพื่อความภูมิใจของพ่อเขา
นะคะ
แม่ก็จะคอยบอกเขาว่า ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึง
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เขาชอบอยู่ที่นี่มา